ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากคลิปที่แล้วริมูรุได้รายงานกับคนอื่นว่าคอนูได้ถูกเวอร์กินจัดการไปแล้ว และเมลิมก็ได้พูดว่าถึงเวลาอันควรแล้วข้าก็มีเรื่องที่จะต้องรายงานเหมือนกันนั่นคือสิ่งที่เมลิมพูดริมูรุจึงได้ตัดสินใจว่าจะฟังในสิ่งที่เมลิมจะพูด เมลิมก็ได้พูดว่าอันที่จริงแล้วโอเปร่าจากสามจอมมารผู้บัญชาการได้เสนอให้เข้าร่วมกับฉันการประชุมก็ได้ถูกจัดขึ้นอย่างลับๆดังนั้นเฟลเวและคนอื่นๆไม่ควรสังเกตเห็น ไม่ใช่ว่าริมูรุจะละเลยแต่ริมูรุก็ไม่สามารถตอบสนองต่อรายงานได้ริมูรุก็เลยคิดว่าแป๊บเออแล้วเขาก็พูดไปว่าเออเข้าใจแล้ว อย่างที่คิดไว้เลยมิลิมเจ้าทำให้เธอทำอย่างนั้นได้ยังไง พอในเช่นนั้นมิลิมก็ตอบว่าใช่มาฟังดูกันเถอะโอเปร่าไม่ได้ใจแคบเหมือนกับคอนูและเธอก็เป็นผู้หญิงที่จริงจังมากและฉันก็ไม่คิดว่าเธอจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทรยศหักหลังแล้วมันก็ได้เกิดขึ้นได้อย่างไร กีและริมูรุก็ได้ถามมิลิมด้วยความบันเทิงที่สมบูรณ์แบบและพวกเขาก็ได้สบตากันและนั่นก็เพียงพอแล้วที่พวกเขาจะเข้าใจความคิดของกันและกันและกล่าวอีกนัยหนึ่งผู้ริมูรุก็กังวลว่ามิลิมจะถูกตัดสิน และผู้ริมูรุก็พยักหน้าให้กันและมิลิมก็พูดว่ามันเป็นเสน่ห์ตามธรรมชาติของข้าเธอมาหาข้าเพราะว่าเธอได้เข้าใจดีว่าข้ายอดเยี่ยมแค่ไหนมันยากนะที่จะเป็น popular มิลิมก็ได้หัวเราะแต่ริมูรุก็ไม่ได้ถือสา และต่อมากีก็พูดว่าใจเย็นๆมันก็อาจจะเป็นแผนของศัตรูก็ได้กีก็ได้ดุมิลิมแต่มิลิมก็ไม่ฟังมิลิมก็พูดว่าไม่เป็นไรโอเปร่าไม่ได้โกหก และต่อมาลาวาริก็ได้พูดว่า ก็แต่เธอรู้ไหมมิลิมมันมีกลยุทธ์ง่ายๆที่เรียกกันว่าการฝังพิษซึ่งแนะนำในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มังงะ ของสามก๊ก และส่งสายลับไปยังฝ่ายค่ายศัตรูมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณ การติดต่อกับเราในเวลานี้เมื่อเรากำลังจะก่อสงครามมันก็เหมือนกับมาถามเราด้วยความสงสัยใช่ไหมตอนนี้เวอร์เดล่าก็กำลังจะอ่านมังงะเรื่องนี้อยู่และตอนนี้ริมูรุก็ได้คุ้นเคยกับกลยุทธ์แล้วและนั่นก็คือสิ่งที่เขาพูดแต่มันก็ไม่ง่ายที่จะฝึกนักยุทธศาสตร์ทางการทหาร ริมูรุเขาก็คงไม่ต้องลำบากขนาดนี้อย่างแรกเลยด้วยทัศนคติของเขานั้นแตกต่างเกินไปริมูรุก็คิดว่าเขาก็จะมีประโยชน์แค่เป็นแค่ข้อมูลอ้างอิงเท่านั้นอย่างไรก็ตามมันก็น่าสงสัยริมูรุจึงได้พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเมลิม แต่เมลิมก็เพียงแค่ยิ้มอย่างไม่เกรงกลัว เมลิมก็ตอบว่าไม่เป็นไรข้าเองก็สงสัยเหมือนกันก็เลยปรึกษากับคาเลออนและเฟและพวกเราทุกคนต่างก็ตกลงกันว่าพวกเราจะไว้วางใจในตัวของโอเบล่าพอนี้ชนะริวโรก็คิดในใจว่าหืมเมลินก็ไม่ใช่คนโง่เธอคงทำในสิ่งที่ต้องทำหากว่าคาเลออนและเฟ มีความคิดเห็นแบบเดียวกันพวกริมูรุก็ควรจะไว้ใจในตัวพวกเขา และต่อมาริมูรุก็พูดว่าแล้วเธอมีการสนทนาแบบไหนกับโอเบล่าขอเวลาสักครู่นั่นล่ะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของเมลิมเราก็จะทำการตัดสินใจด้วยเช่นกันริมูรุก็เข้าใจแล้วดังนั้นโอเบร่าจึงได้เฝ้าสังเกตการและติดตามการเคลื่อนไหวของอีวาราชในวังฐานทัพของเหล่าเทวทูต ในกรณีนั้นเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งสองทางนั่นก็คือข้อสรุปของกีหลังจากที่ได้ฟังเรื่องเล่าของเมลิม อีวาราชและผู้ใต้บังคับบัญชาที่ลึกลับเป็นกองทัพแห่งการทำลายล้างที่ไม่สามารถต่อรองกันได้ หากว่าโอเปร่าได้เคลื่อนไหว อีวาร่าก็อาจจะฟื้นคืนชีพดังนั้นพวกเขาจึงถูกแยกออกจากกองกำลังบุกรุกอย่างไรก็ตามมันก็มีบางอย่างที่รบกวนจิตใจของริมารุและริมารุก็ได้พูดว่าถ้าเฟเวตั้งใจจะปล่อยให้โลกตายตามที่โอเปร่าได้พูดเขาก็จะเต็มใจปล่อยให้อีวาร่าออกมาต่อสู้กับพวกเราหรือไม่ เฟเวและมิคาเอลกำลังหวังว่าเวลดานาวาจะฟื้นคืนชีพแต่หากสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นมันคงเลวร้ายมากและความหวังก็จะหายไปและความปรารถนาในการทำลายล้างจะเกิดขึ้นไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าผู้ชายที่ไม่สนใจในอนาคต นั่นคือสิ่งที่ริมูรุกำลังจะคิดแต่ ลูมินาก็ได้พูดว่านั่นแหละประเด็นริมูรุฉันไม่อยากจะเชื่อความคิดนั้นเลย ริมูรุก็คิดว่าความคิดเห็นนี่มันก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้วอย่างสมบูรณ์แต่ก็ที่น่าประหลาดใจก็คือ มันได้เป็นที่ยอมรับอย่างมากเริ่มต้นด้วยคำพูดของลูเมนัสแล้วก็ต่อด้วยดากูริว ก็วิพากษ์วิจารณ์ริมูรุเช่นกันเฟเวนั้นไม่ได้โง่พอที่จะใช้สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งกว่าและควบคุมไม่ได้มากกว่าเขา พอนี้เช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าโอ้ดังนั้นอีวาราชแข็งแกร่งยิ่งกว่าเฟเวอีกงั้นเหรอ และต่อมาลาวเล็กก็ได้พูดว่า ตอนนั้นมันน่ากลัวมากกีก็ดูแลมันแต่ฉันก็ช่วยโลกไม่ให้แตกสลายฮ่าฮ่าพลังทำลายล้างของอีวาราชนั้นสามารถทำลายดาวเคราะห์ได้ถ้าเขาไม่ระวังถ้าเราต่อสู้กับเขาอย่างไม่ระวังเราก็จะเจอกับปัญหาใหญ่แน่ พอเรนจีพูดเช่นนั้นริวโรก็พูดว่าหากทำได้เพียงแต่ทำลายศัตรูแล้วหลังจากนั้นนายจะทำอย่างไรถ้าดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกทำลายและนั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องของการครอบงำโลกอีกต่อไป ริมูรุก็เดาว่าสมมติฐานของเขาไร้เดียงสาเกินไป จากสิ่งที่เขาได้ยินเกี่ยวกับอีวาราชก็ดูเหมือนว่าอีวาราชนั้นจะเป็นสัตว์ประหลาดที่ไร้สาระ และต่อมาเมลิมก็พูดว่าฮะคู่ต่อสู้ไม่มีปัญหาถ้าเขาออกมาคราวนี้ฉันจะดูแลเขาเอง พอได้ยินคำพูดของเมลิมเหล่าจอมมารก็พากันพูดว่า ถูกปฏิเสธมันถูกปฏิเสธ มันเป็นการถูกปฏิเสธ แต่ริมก็ได้พูดต่อว่าเมลิมฉันก็รู้ว่าเธอแข็งแกร่งแต่เธอน่ะไม่ระวังพอฉันก็คงไม่ใช่คนที่จะควรพูดแบบนี้แต่เธอก็ต้องคำนึงถึงความเสียหายที่เธอจะทำกับทุกคนรอบข้าง พอถึงเช่นนั้นเมลิมก็ตอบว่าเออข้าได้เรียนรู้ด้วยวิธีการทำเช่นนั้นแล้วนั่นเป็นเหตุผลที่อีเวลาแต่ก็มีข้อขัดแย้งและต่อมากีก็ได้พูดว่าใช่ฉันเข้าใจเอาจริงๆนะถ้าอีเวลาสกลับมาฉันก็จะจัดการกับเขาเองฉันอยากจะกำจัดไอ้เวรนั่นแต่คราวหน้าถ้ามีโอกาสฉันจะกำจัดเขาให้ได้ กีก็ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาจนน่ากลัว เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่มีใครสามารถเถียงได้เมลิมก็ไม่มีความสุขแต่เธอก็ยอมให้กีจัดการกับอีวาราชจากนั้นการสนทนาก็ได้กลับไปที่โอเวล่าและต่อมาดาโกริวก็ได้พูดว่า และต่อมาดาโกริวก็ได้พูดว่าเมลิมเธอถามโอเวล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ของศัตรูหรือว่าอะไรไม่ได้เหรอ ดาโกริวก็ได้ถามเมลิมอย่างนั้นและเมลิมก็ได้ตอบว่าฉันก็ถามเธอแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกองกำลังข้อมูลที่ได้มาจากเธอก็คือเฟลเวเป็นคนขี้สงสัยดังนั้นเธอจึงจะต้องระมัดระวังที่จะถามคำถามที่ไม่ถูกต้องจึงอาจจะนำไปสู่การตั้งสมมติฐานที่ผิดพลาดพอได้ยินเมลิมพูดเช่นนั้นก็ได้มีคนพูดว่าอืม โอเวล่าพูดถูกเฟลเวเป็นคนเฉียบแหลมและเขาก็ไม่ชอบให้ลูกน้องคิดมากเกินไป และต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่าดังนั้นพวกเขาควรจะทำในสิ่งที่เขาบอกหรือไม่ริมูรุก็ได้ถามขณะที่เขานึกถึงเจ้านายเก่าของเขาที่เอาแต่ใจ และกีก็ได้ตอบคำถามของริมูรุขณะที่ริมูรุกำลังคิดถึงวันเก่าๆกีก็พูดว่าไม่แน่นะหากนายกำลังทำภารกิจให้ดีที่สุดนายก็จะไม่มีเวลากังวลเกี่ยวกับคนอื่นนั่นก็เป็นเพียงวิธีคิดของเขา และนั่นก็เป็นสาเหตุที่คำตอบของโอเปร่าถูกต้อง หากว่าเธอพยายามที่จะหลอกพวกเราก็คงจะดีกว่าถ้าจะใช้ข้อมูลเท็จเพื่อสร้างความเชื่อถือแต่ว่าเธอกลับบอกว่าเธอไม่รู้ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ามันจะเพิ่มความน่าเชื่อถือของเธอให้มากยิ่งขึ้นถึงกระนั้นฉันก็ไม่คิดว่าเฟเวและฉันจะเข้ากันได้ เพื่อให้มีความชอบธรรมในตัวของมันเองจนเขาไม่คิดว่าลูกน้องของเขาจะเป็นอะไรนอกจากเบี้ยของเขาและดูเหมือนว่าเขาจะเชื่อว่าทุกอย่างที่เขาทำมันถูกต้อง และริมูรุก็อดไม่ได้ที่จะเปิดเผยความตั้งใจจริงและคนที่ได้ยินเรื่องนี้ก็ยิ้มให้กับริมูรุและต่อมากีก็ได้พูดว่า นั่นมันเป็นคำพูดที่ประชดประชันสำหรับฉันหรือเปล่า พอในเช่นนั้นริมูรุก็พูดว่าเปล่าเปล่าไม่ พอปฏิเสธไปริมูรุก็คิดในใจว่าอะอันตรายจริงๆนะ ที่นี้ก็เป็นกีที่มากกว่าแค่การถือตัว และเขาก็เป็นเผด็จการในกรณีของกี แต่มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่คิดว่าปีศาจที่อยู่ภายใต้คำสั่งของเขาเป็นเบี้ยล่างคำพูดที่ประมาทเหมือนกับของริมูรุก็ทำได้ริมูรุก็คิดว่าเขาดึงเขี้ยวออกมาได้ก็ดี และเขาก็จะปิดมันและดำเนินการต่อไป แล้วริมูรุก็ได้พูดว่าสำหรับตอนนี้ฉันก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อใจเธอมากขึ้น ดังนั้นฉันก็คิดว่าเราจะรอดู เมื่อริมูรุพูดอย่างนั้นทุกคนก็ได้พยักหน้า เมื่อเรื่องของโอเบร่าได้รับการตัดสินแล้วริมูรุก็ได้กลับไปที่หัวข้อประชุมหลัก มีทางเบี่ยงมากเกินไปและยากเพียงใด และต่อมาริมูรุก็ได้ถอนหายใจและพูดว่า เฮ้อการประชุมครั้งนี้ไม่คืบหน้าเลย ไม่มีใครปกปิดความลับอีกต่อไปแล้วใช่ไหมริมูรุก็อดไม่ได้ที่จะบ่นเช่นนั้น เมื่อทุกคนรีบเข้ามา แต่ทว่าลูมินัสก็พูดว่า เจ้านั่นแหละไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้น พอได้ยินลูมินัสพูดเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่า ถูกต้องฉันก็เป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะมีความลับมากที่สุด ดังนั้นคำพูดนั้นจึงผิดพลาด ในขณะที่ไตร่ตรองเรื่องนั้นริมูรุก็ได้หันความสนใจไปที่การประชุมสำหรับตอนนี้ลูมินัสก็อยู่ในความดูแล และต่อมาลูมินัสก็พูดว่า อย่างไรก็ตามพวกเราไม่รู้จักกันดีจึงไม่สามารถร่วมมือกันได้ ฉันจะสรุปสถานการณ์ และเธอก็ได้เริ่มต้นด้วยรายชื่อของกองกำลังศัตรู ผู้นำของกองกำลังศัตรูก็คือคิงมิคาเอล ภายใต้การควบคุมของเขาก็คือ มังกรน้ำแข็งเวลซาร์ดและนอกจากนี้ก็ยังมีแฟนทอมลอร์ดเฟลเว ภายใต้คำสั่งของเขาก็คือซาราเลโอแห่งสามบัญชาการ ผู้บังคับบัญชากองทัพ จากนั้นแมลงที่ซาราเลโอจับตามองและเจ้าแมลงเซรานุสผู้ปกครองของพวกมัน เซรานุสก็อาจจะมีลูกน้องเป็นของตนเอง แต่ในเมื่อ โอเบร่าไม่ค่อยรู้เรื่องของพวกมันเท่าไหร่ มันก็ยังไม่ชัดเจนบอกตรงๆว่านี่คือพลังที่ฉันกังวลมากที่สุดท้ายที่สุดแล้ว เหล่าแมลงทั้งหมดที่ริมูรุรู้จักนั้นก็ทรงพลังอย่างมาก นอกจากเซกิออนและอาบิโตะแล้วก็ยังมีเลเซนเทพผู้พิทักษ์แห่งตะวันตก มินาซ่าซึ่งเป็นเลขหลักเดียวลำดับที่หกที่พ่ายแพ้ต่อชิออน เซรานุสเองก็ดูเหมือนว่าจะอันตรายไม่แพ้กัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่แข็งแกร่ง ดังนั้นริมูรุจึงต้องระวัง จากนั้นมันก็มี ดีโน ปิโก้และกาเซีย ทั้งสามคนนี้ก็เป็นความจริงที่ว่าพวกเขา ดีโน่ก็เป็นจอมมารที่ตื่นขึ้นมาแล้ว คือหนักใจพอแต่ริมูรุก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีทักษะขั้นสูงสุด และมันก็ไม่น่าแปลกใจถ้าเขาจะครอบครองมัน ดังนั้นมันจึงดีกว่าที่จะประเมินความแข็งแกร่งของเขาจากสมมติฐานที่เขามีอยู่ และสุดท้าย ดาคูริวก็ได้พูดว่าเอลอันเดดเหล่านางฟ้าที่มาจุติในร่างกายของพวกมัน ร่างกายที่สามารถสู้กับพวกเราได้ อืม นั่นก็เป็นเรื่องยากแต่ฉันก็รู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย ถ้าอย่างน้อยพวกเราก็รู้ว่าพวกมันมีกี่ตน พอดาคูริวพูดจบลูมินาก็ได้พูดว่านั่นมันฟุ่มเฟือยโชคดีที่พวกเราค้นพบเรื่องนี้มาก และเราก็ควรจะคิดมาตรการรับมือ ลูมินาก็ได้ตำหนิดาโกริวสำหรับเรื่องร้องเรียนของเขา และต่อมาเลออนก็ได้พูดว่าเรามีความคิดว่าใครควรจะจัดการกับใคร เลออนก็เป็นคนพูดแบบนั้น และมันก็เหมือนกับว่าจะเสียเวลาในการตัดสินใจ แต่ก็ไม่ได้ไร้ความหมาย และต่อมาดาโกริวก็ได้พูดว่า อย่างน้อยที่สุดมันก็คงจะดีถ้าเลออนไม่ต้องจัดการกับคิงมิคาเอลเอง ริมูรุเขาก็เห็นด้วยกับดากูริว มันไม่ควรเกิดขึ้นเด็ดขาด เพราะว่าจะนำไปสู่การซักย้ายถ่ายเทเท่านั้น แต่พวกเขาก็ควรจะร่วมมือกันให้มากที่สุดเพื่อที่จะป้องกันสถานการณ์ดังกล่าว ริมูรุกังวลความเป็นไปได้ที่ไม่แม้แต่คิงมิคาเอลเท่านั้น แต่แม้กระทั่งเฟลเวก็ยังมีความสามารถในการควบคุมผู้คนด้วย แต่หลังจากรวบรวมข้อมูลต่างๆริมูรุก็พบว่าทักษะทำงานอย่างไรในระดับหนึ่งแล้วริมูรุก็ได้พูดว่า ฟังนะพลังของคิงมิคาเอลสามารถถ่ายทอดได้ และดูเหมือนว่าเขาจะสามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นเป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่า เราควรจำเป็นต้องกันเลออนให้ห่างจากเฟลเว เช่นเดียวกันกับคิงมิคาเอล พอพูดไปเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่า เช่นเดียวกับร้อยโทคอนโดทัศยะ เฟลเวก็ควรจะพิจารณาว่าเขาได้ยืมทักษะของคิงมิคาเอลมาแล้ว และต่อมาลูมินัสก็ได้พูดว่ามันน่ารำคาญมากถ้าพวกเขาควบคุมเลออนด้วย ความเหลื่อมล้ำระหว่างกองกำลังของพวกเราก็จะเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ริมูรุฟังลูมินัสพึมพำอยู่นานเขาก็จำเรื่องอื่นที่เขาลืมที่จะพูดไป ริมูรุก็ได้พูดว่าใช่แล้วเลออนไม่ใช่คนเดียวที่ตกอยู่ในอันตราย พอนี้ฉะนั้นกีก็พูดว่าหืมเจ้าหมายความว่ายังไง พอนี้เช่นนั้นริมูรุก็พูดว่าก็อย่างที่บอกวูดาร่าตกอยู่ภายใต้การควบคุมของศัตรูระหว่างการต่อสู้เมื่อวันก่อน พอริมูรุพูดเช่นนั้นลูมินัสก็พูดว่าข้าเองก็อยากรู้เรื่องนั้นมาก เจ้าก็ควรจะบอกเราให้ละเอียดกว่านี้ ลูมินัสก็ได้พูดกลับมาด้วยใบหน้าที่ตกตะลึง และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ริมูรุได้อธิบายว่าคิงมิคาเอลมีพลังแห่งการควบคุมอย่างสมบูรณ์ที่เรียกว่าเลกาเลียโดมิเนียน ส่วนโคเอเธอก็ได้จัดการกับตนเองแล้ว ดังนั้นจะรั้งเธอเอาไว้ถ้าเกิดเรื่องแย่ๆ ขึ้นมาจริงๆ แล้วก็คุณชิเอลก็คงจะเข้าแทรกแซงอย่างเอาเป็นเอาตาย ดังนั้นริมูรุจึงเชื่อว่าปล่อยให้เธอไปอยู่ในอุปกรณ์ของเธอเองได้อย่างปลอดภัยริมูรุจึงอธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์ของบูดาร่า และต่อมากีก็พูดว่าริมูรุคุง เจ้าเป็นคนถามเองว่ามีความลับอะไรอีกไหม พอเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าโอ้เฮอและเขาก็พูดออกมาว่าเปล่าฉันพูดอย่างนั้นเหรอ พอริมูรุถามไปเช่นนั้นเหล่าจอมมารก็พากันพูดว่า เจ้าพูดแล้วใช่เจ้าพูดแล้วล่ะใช่เจ้าพูดแล้วใช่เจ้าพูดจริงๆนะในที่ประชุมไม่มีใครอยู่ข้างริมูรุเลยเขาก็เลยพยายามที่จะอธิบายอย่างหนักแน่นว่ามันไม่ใช่ความลับหรือว่าอะไรเกินจริงฉันก็แค่ลืมพูดไป แต่ไม่มีใครเชื่อริมูรุเลยริมูรุเขาก็ได้พูดอีกว่า เธอก็รู้อยู่แล้วลามาลิส ริมูรุก็ได้บ่นออกมาเช่นนั้นแต่เขาก็ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของเขาดีขึ้น เมื่อรู้อย่างนั้นริมูรุก็เลยยอมแพ้และพูดว่าเขาเสียใจจอมมารคนอื่นก็ได้เริ่มหงุดหงิดดังนั้นมันจึงยากกว่าที่ริมูรุคาดเอาไว้ ในการจัดการกับสถานการณ์อย่างไรก็ตามในที่สุดริมูรุก็สามารถกลับไปที่หัวข้อหลักได้แต่สถานการณ์ก็เลวร้ายมากเมื่อนึกถึงเรื่องนี้หากความแข็งแกร่งของพวกเขาลดลงความแข็งแกร่งของศัตรูก็จะเพิ่มขึ้นด้วยและมันก็เหมือนกับเกมโชงิที่มีอยู่ฝ่ายเดียวเท่านั้นและก็สามารถนำชิ้นส่วนกลับมาใช้ได้ใหม่ได้ ซึ่งมันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ยากที่จินตนาการถึงชัยชนะและมันก็เป็นความผิดของริมูรุเองที่ลืมอธิบายแต่ริมูรุก็แน่ใจว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ผู้คนจะได้ยินริมูรุก็พูดว่าดังนั้นไม่มีใครที่นี่ที่ถูกควบคุมโดยการปกครองขั้นสูงสุดแต่ไม่เป็นไรการควบคุมผู้ที่มีทักษะเทวทูตดูเหมือนว่าจะไม่แสดงอาการใดๆแต่ในกรณีของ เลกาเลียโดเมเนียนการปกครองมันก็เป็นการบังคับครอบงำดังนั้นอัตราจึงได้หายไป และปฏิกิริยาตอบสนองก็ผิดธรรมชาติไม่ว่าในกรณีใดเนื่องจากว่าเวอร์เดล่ากับฉันได้เชื่อมต่อกันด้วยเส้นทางเดินวิญญาณและเขาก็บอกกับฉันด้วยตนเองว่าตนเองถูกครอบครองแล้ววันนี้เช่นนั้นริวรุก็คิดในใจว่า นั่นสินะคำถามนั้นอีกแล้วเหรอฉันก็แค่กินเขาเข้าไปแล้ว แล้วเชียวก็เป็นคนทำการเปลี่ยนแปลงทักษะและฉันก็ไม่ได้โง่พอที่จะอธิบายแบบนั้นและเขาก็ไม่เชื่อฉันหรอกมั้งริบูรุจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องปลอมแปลงข้อมูลและเขาก็ได้พูดว่า มันก็เหมือนกับคุณเวอร์กินท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือดเวอร์เดล่าก็ได้พัฒนาพลังของเขาเอง ฉันก็เดาว่ามันน่าจะเป็นชัยชนะของความไว้วางใจระหว่างเรา พอริมูรุพูดไปเช่นนั้นสายตาของพวกเขาก็ได้มองมาที่ริมูรุริมูรุก็รู้สึกว่ามันช่างน่าเจ็บปวดนักริมูรุก็รู้ดีว่าพวกเขากำลังมองมาที่ตัวเขาอย่างน่าสงสัยมาก แต่ริมูรุก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องอธิบายต่อไป เฮ้ฉันก็ต่อสู้กับเวอร์กินเฮ้ฉันก็ต่อสู้กับคุณเวอร์กินอย่างจริงจังเหมือนกันนะแต่เธอไม่แสดงสัญญาณอาการของการพัฒนาทักษะของเธอเลยรู้ไหม มันเป็นความแตกต่างระหว่างปัจเจกบุคคล ริมูรุก็ได้พูดแบบนั้น แต่มันก็เป็นคำอธิบายที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อ พอได้ยินริมูรุพูดเช่นนั้นก็ได้มีจอมมารพูดว่าความแตกต่างระหว่างบุคคลเหรอ พอได้ยินเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่ามันไร้ประโยชน์เหรอ พวกเขากำลังสงสัยฉันเหรอ ฉันควรจะทำอย่างไรดี แม้ว่าพวกเขาจะไม่เชื่อฉัน แต่ฉันก็แค่จะบอกความจริงกับพวกเขา แต่ถ้าฉันทำอย่างนั้น ริมูรุกำลังคิดอยู่นานเชลก็ได้พูดว่า
นอกจากการบังคับให้คุณจัดการกับทุกคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมพวกเขาจะเจาะลึกทักษะของมาสเตอร์
พอในเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าอย่างที่ฉันคิดตอนแรกมันก็เป็นไปไม่ได้สำหรับฉันที่จะอธิบายว่ามันทำงานอย่างไรเพราะว่าชิโอเป็นคนทำไม่ใช่ฉันริมูรุก็เดาว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือเงียบเอาไว้ และต่อมาก็ได้มีคนพูดว่าพอแล้วดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่อยากจะพูดเลยแต่เจ้าก็สามารถทำอะไรที่มันไม่ปกติหากเจ้าสามารถบอกได้ว่าเมื่อมีคนอยู่ภายใต้การควบคุมของโดมิเนียนก็ไม่ใช่ภัยคุกคามมากไปกว่า สุดยอดการปกครองคำถามก็คือพวกเราจะจัดการกับพวกเขาอย่างไร กล่าวคือมันคือพลังแห่งมิตรภาพลูมินัสก็ได้ตัดสินใจว่าโดยรวมแล้วมันก็ดีกว่าที่พวกเขาจะสามารถรับรู้ความแตกต่างได้จากนั้นเธอก็ได้บอกว่าพวกเขาก็ควรจะพูดคุยกันว่าจะจัดการยังไงกับคิงมิคาเอล และคนอื่นๆอย่างไรและริมูรุก็ได้พยักหน้าเห็นด้วยและต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่า แทนที่จะตัดสินใจว่าใครจะจัดการกับใคร มันจะดีกว่าไหมถ้าตัดสินใจว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรเมื่อว่าพวกเขาโจมตีพวกเรา และต่อมากีก็ได้พูดว่าฉันยอมรับศัตรูก็ไม่ได้โง่ ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะพยายามที่จะกระจายกองกำลังออกไป พอได้ยินจีพูดเช่นนั้นเร็วรู้ก็คิดในใจว่าหากขนาดของศัตรูมีใหญ่เกินไป หรือหากคู่ต่อสู้ของเราเป็นบุคคลที่เราไม่ถนัดที่จะรับมือเข้ามาโจมตีเราก็สำคัญคือรีบติดต่อไปขอความช่วยเหลือทันทีแต่มันก็มีปัญหาเรื่องนี้และต่อมาริวรุก็พูดว่าก็จริงนะแต่ว่าพวกเราก็ค่อนข้างจะกระจายตัวไม่ใช่เหรอหรือว่าเราควรจะรวมตัวกันอยู่ที่เดียวพร้อมให้ศัตรูมาทุกเมื่ออืมไม่คิดเหมือนกันเหรอ พอในเช่นนั้นจีพูดว่าก็จริงจีก็ดูเหมือนว่าจะมั่นใจในคำอธิบายของริโมรุสำหรับริโมรุแล้วเขาก็กำลังจะไปเพื่อปกป้องประเทศของเขาและเลออนและลูเมนัสรวมทั้งดากูริวและเมลิมก็ไม่ต้องการที่จะออกจากประเทศของพวกเขาเองเช่นกันในกรณีของเมลิมนั้นก็น่าสงสัยแต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆในกรณีนี้ริมูรุก็คิดว่าพวกเขาควรจะพร้อมที่จะส่งกองกำลังเสริมในทันทีส่วนใดของประเทศถูกโจมตี และต่อมาลูมินัสก็ได้พูดว่าใช่แน่นอนฉันก็มีหน้าที่ต้องปกป้องประเทศของฉันในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเราก็ควรจะพิจารณาว่าจะละทิ้งดินแดนของเราแต่นั่นก็ควรจะเป็นทางเลือกสุดท้าย พอดินเช่นนั้นดากูเรียวก็พูดว่าใช่ฉันก็เห็นด้วย และไม่ต้องกังวลถ้าลูมินัสสละอาณาเขตของนางข้าก็จะยึดครองโดยไม่ลังเล พอถึงเช่นนั้นลูมินัสก็พูดว่าอย่าหัวเราะเยาะซิฉันจะไม่ให้นายแล้วอย่าโลภมากเลย มีแค่ดากูริวคนเดียวที่ต้องการที่จะยึดครองอาณาเขตทุกเมื่อเมื่อเขาทำได้ และลูมินัสที่ต้องการที่จะปกป้อง และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมันมีจอมมารที่ทำได้ ก็ไม่อยากจะละทิ้งดินแดนของตนเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า